สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหมอมนูญเผยสาเหตุคนอ้วนติดโควิดทำไมเสี่ยงสูงป่วยหนักเสียชีวิตวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนายแพทย์มนูญ ลีชเวงวงศ์แพทย์เฉพาะทางด้านโรคระบบการหายใจโรงพยาบาลวิชัยยุทธได้โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กระบุว่าทำไมคนอ้วนถึงมีความเสี่ยงสูงที่จะป่วยหนักและเสียชีวิตเมื่อติดเชื้อไวรัสโควิดโรคอ้วนส่งผลกระทบต่อระบบทางเดินหายใจไขมันภายในช่องท้องดันกล้ามเนื้อกระบังลมขึ้นไปในทรวงอกมากขึ้นทำให้กล้ามเนื้อกระบังลมทำงานได้ไม่เต็มที่ไขมันที่ทรวงอกมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นทำให้กล้ามเนื้อต้องออกแรงมากขึ้นเพื่อให้ทรวงอกขยายตัวแรงต้านมากขึ้นทำให้ปริมาณของอากาศเข้าปอดน้อยลงหลอดลมอาจจะปิดถุงลมของปอดส่วนล่างอาจจะแฟบทำให้การแลกเปลี่ยนของก๊าซออกซิเจนและคาร์บอนไดออกไซด์ลดลงส่งผลให้หายใจถี่ขึ้นเกิดภาวะออกซิเจนต่ำโดยเฉพาะเวลานอนหงายสภาวะอ้วนโดยใช้ดัชนีมวลกายหรือ เอ็ม บี ไอ คำนวณจากน้ำหนักตัวกิโลกรัมและความสูงเมตรโดยใช้สูตร บี เอ็ม ไอ น้ำหนักกิโลกรัมความสูงเมตรยกกำลังสองแบ่งระดับความอ้วนเป็นระดับต่างๆดังนี้ บี เอ็ม ไอ สิบแปดจุดห้า ถึง ยี่สิบสี่จุดเก้า กิโลกรัม สแลช เอ็ม ทู ปกติ บี เอ็ม ไอ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเก้าจุดเก้า กิโลกรัม สแลช เอ็ม ทู ภาวะน้ำหนักตัวเกิน บี เอ็ม ไอ มากกว่า สามสิบ กิโลกรัม สแลช เอ็ม ทู อ้วน คนอ้วนมีภูมิคุ้มกันลดลง มีการอักเสบเรื้อรังเพิ่มขึ้น มีโอกาสลิ่มเลือดอุดตันตามอวัยวะต่างๆมากขึ้น เมื่อคนอ้วนติดเชื้อไวรัสโควิด เชื้อไวรัสจะแบ่งตัวในทางเดินหายใจมากกว่าคนที่มีน้ำหนักปกติ เกิดการอักเสบของปอดมากขึ้น ส่งผลให้มีการทำลายของเนื้อปอดมากกว่าคนที่มีน้ำหนักปกติ เนื่องจากความจุของปอด และความแข็งแรงของกล้ามเนื้อหายใจเข้า และออกของคนอ้วนลดลง ประกอบกับคนอ้วนเกิดลิ่มเลือดอุดตันในปอดบ่อยขึ้น ทำให้ระบบหายใจของคนอ้วนล้มเหลวเร็วขึ้น ใส่เครื่องช่วยหายใจ มีโอกาสเสียชีวิตมากกว่าคนที่มีน้ำหนักตัวปกติ คนที่น้ำหนักตัวเกินมีความเสี่ยงแต่น้อยกว่าคนอ้วน ช่วงนี้คนอ้วนและคนที่มีน้ำหนักตัวเกินต้องพยายามลดน้ำหนักด้วยการกินอาหารให้น้อยลง ออกกำลังกายกลางแจ้ง อย่าเก็บตัวอยู่แต่ในบ้าน สวมใส่หน้ากากอนามัย เว้นระยะห่างล้างมือ อย่าเข้าไปในสถานที่ปิด คนอยู่กันเยอะๆ อากาศถ่ายเทไม่ดี รีบจองคิวฉีดวัคซีนป้องกันโควิดโดยด่วน ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ